ดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการชำระค่าสวัสดิการฌาปนกิจรายเดือนนะคะ ซึ่งจะชำระในเดือนที่เรามีสมาชิกเราเสียชีวิตนะคะ ถ้าเดือนไหนที่ไม่มีสมาชิกเสียชีวิตเราก็ไม่ต้องชำระนะคะอ่าโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราเข้ามาที่ในกระเป๋าของเราเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดมาอันนี้แอดมินเข้าผ่านกระเป๋าตัว Bitget นะคะเข้ามาตรงด้านบนที่เป็นรูปแว่นขยายนะคะ แล้วก็ให้เราใส่ลิงก์นะคะ เอ็ม จี พี cremation dot com นะคะ ซึ่งอันนี้แอดมินมีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีนะคะ ก็ให้พิมพ์ให้พิมพ์ตรงตรงนี้นะคะ ที่มีคำว่าโทเค็นด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ว่า เอ็ม จี พี ขีดนะคะ ขีดตรงกลาง แล้วก็ cremation นะคะ C R E M A T I O N dot com นะคะแล้วก็คลิกเข้ามาค่ะ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ หน้านี้คือเราเริ่มจะเข้ามาใน cremation เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะให้เราเลือกเชน เลือกว่าเราเปิดอันนี้นะคะในอะไร เราก็เลือกเป็น บี เอ็น บี ค่ะ บี เอ็น บี Smart Chain นะคะ เชื่อมต่อค่ะ คุณต้องการเชื่อมต่อไหม เรากดเชื่อมต่อเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะขึ้นว่าเป็น Verify ใช่ไหมคะ อ่า ให้เรากดเข้าไปค่ะ คือถ้าเราเป็นสมาชิกที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรากด Verify นะคะ มันจะขึ้นเป็นนะคะ มันจะขึ้นว่าเราล็อกอินสำเร็จนะคะทุกคน นี่มันจะขึ้นว่าล็อกอินสำเร็จนะคะ อ่า มันจะขึ้นว่าล็อกอินสำเร็จเรียบร้อย ก็จะเข้ามาหน้ากระเป๋าของเราค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ จะบอกว่าเราจะต้องชำระอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสามสี่ศูนย์สอง นะคะ ห้าสิบเก้าจุดสามสี่ศูนย์สอง เราก็กดชำระเลยค่ะ แต่เราต้องมีมี เอ็ม เอ็ม เอส ซี ในกระเป๋าเพียงพอด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็กดชำระนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองกดชำระดูนะคะ ยอดต้องชำระคือ ห้าสิบเก้าจุดสามสี่ศูนย์สอง นะคะ กดเข้าไปค่ะ Pay now เอ๊ะ ทำไมมันขึ้น sending attention request สักครู่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองกดชำระอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค รอบนี้ชำระได้แล้ว มันก็จะขึ้นให้เรายืนยันนะคะ ยืนยันการชำระค่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือเราชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดู มันโหลดแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นมาว่ายังไง waiting นะคะ waiting for confirm เดี๋ยวเรารอระบบเป็น confirm อันนี้ confirm เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่า successful นะคะ ซึ่งเมื่อเราชำระเสร็จแล้วนะคะ ตัว Pay Now ตรงเนี้ย จากสีเขียว จากสี ไม่แน่ใจเมื่อกี้สีเขียวหรือสี สีฟ้า เอ้ย หรือสีเหลืองนะคะ ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสีเทา สีดำแบบนี้นะคะ เป็นสีเทาๆแบบนี้ แสดงว่าเราได้ชำระของเดือนนั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า มันได้ชำระของเดือนนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ทีนี้เราก็ชำระของเดือนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรอรอเดือนหน้ายอดจะออกมาเป็นเท่าไหร่ ก็อย่าลืมชำระชำระกันให้เรียบร้อยนะคะ ตามระยะเวลาที่กำหนดเนาะ ชำระให้แล้วเสร็จภายในเดือนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ สวัสดีค่ะ